ผู้ที่ ทำบาปแล้วพอตายไปดวงวิญญาณก็ไปรับผลของบาปที่ได้กระทำไว้ พอบาปที่ได้กระทำไว้ได้หมดลง ดวงวิญญาณก็จะได้กลับมาเกิดใหม่ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ แต่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีผู้เป็นผู้ อาภัพวาสนา เพราะอิทธิพลของบาป ยังมีหลงเหลือตกค้างอยู่ในใจนี้ จะทำให้มาเกิดเป็นคนที่ อาภัพวาสนา เป็นคนที่มีร่างกาย ไม่สมบูรณ์อาการไม่ครบสามสิบสองบ้าง มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนบ้าง มีอายุที่ไม่ยืนยาวนานบ้าง มีฐานะการเงินการทองที่ยากจนเป็นต้น อันนี้เป็นอิทธิพลของ บาปที่ได้ทำไว้ยังที่ยังตกค้างอยู่ในใจ ก็จะมาส่งผลให้มาเกิดเป็นคนที่ ยากจนคนที่อาภัพวาสนา เป็นต้น ในทางกลับกันสำหรับผู้ที่ ได้ทำบุญมากกว่าทำบาป เวลาตายไปดวงวิญญาณก็จะไปอยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆ จนกว่าบุญที่ส่งไปนั้นหมดกำลังลง ก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ แต่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่มี วาสนาบารมี เป็นมนุษย์ที่มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณผ่องใส หน้าตาสวยงาม มีฐานะการเงินการทองที่ร่ำรวย มั่งคั่ง แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง มีอาการครบสามสิบสอง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน อายุยืนยาวนานเป็นต้น นี่คืออานิสงส์ของบุญที่ได้กระทำไว้ที่ยังตกค้างอยู่ในใจ ก็จะส่งผลให้มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนที่มีวาสนาบารมี แต่ทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาจากทางทุคติก็ดี จากทางสุคติก็ดี เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะต้องพบกับความทุกข์ เหมือนกันก็คือทุกข์ที่เกิดจากความแก่ ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากกัน แล้วก็จะเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆผู้ที่ทำบุญ มักจะกลับมาทำบุญต่อ แล้วพอตายไป ดวงวิญญาณก็ไปสู่สุคติ ต่อ แล้วก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่มาทำบุญใหม่ เวียนว่ายตายเกิดในสุคติไป